มาเที่ยวอุทยาน แห่งชาติเขาน้ำค้าง ข้างบนเป็นภูเขาข้างล่างน้ำมันค้างอยู่ตรงเนี้ย เขาก็เลยเรียกว่าเขาน้ำค้าง อันนี้มั่วนะครับ
อันนี้ไลฟ์สดหรือไอ้นี่
ผมบันทึกวิดีโอไว้ มันไม่มีสัญญาณนะ ขณะนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ การสู้รบระหว่าง รัฐบาลไทยกับ คอมมิวนิสต์ ซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นที่หลบซ่อน ของขบวนการโจรก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ระหว่างเดินทางมาก็ มีหลุมมีบ่อคาดว่าน่าจะเกิดจาก การระเบิด มั้ง <laughs> ขณะนี้กำลังขึ้นเขาลงเขา ไต่ไปเรื่อย วิวสวยดี สารถีคือ นายสกลกิจ คนเดิม โอ้ หนักกว่านี้ เป็น เขาบอกว่าจาก ประวัติที่อ่านมาเขาบอกว่า เป็นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ 100% คือมันมีความอุดมสมบูรณ์มากไม่มีการบุกรุกป่า ก็มีแต่ป่ายางเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีการบุกรุกเลย
ไปไหน
อ้าวงานงอกแล้ว เดี๋ยวครับ เรา เมื่อกี้เราเจอด่านนะครับ เจอด่าน ซักประวัติชื่อพ่อชื่อแม่ ถามหาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ค่อนข้างเยอะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เราต้อง มีมาตรการที่เข้มงวดนิดนึง ทีนี้เรากำลังเดินทางไปสู่ อุโมงค์ประวัติศาสตร์ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นที่หลบซ่อนของ กลุ่มคอมมิวนิสต์ แล้วก็เป็นที่ที่เขาแนะนำให้มาที่แรกเลย ถ้าผ่านตัวนี้ได้เขาบอกว่าให้ไปเที่ยวน้ำตกต่อ
ถ้าผ่านไปได้โดยไม่โดนระเบิด
<laughs> ถ้าผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพโดยครบ32อะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวน้ำตกต่อ ถือว่าคุณโชคดีคุณได้ไปต่อ เป็นพื้นที่หลบซ่อนของกลุ่มคอมมิวนิสต์ขจก.
วจม กรนสน
ทีนี้ก็
สปช
คงเดี๋ยวนี้เขาบอกคงไม่มีแล้วมั้ง มันหมดยุคนั้นละ
ไม่คงไหนไม่มีเหรอ
เรากำลังจะ เข้าไปทางอุโมงค์อีกประมาณสัก2 กิโล 2 กิโลกรัม เป็น ฝั่ง ซ้ายขวา อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างยินดีต้อนรับ อ๋อมันเป็นวงเวียน นี่นะครับเป็นพื้นที่สีแดง สมัยก่อน สมัยนี้ก็คงไม่มีแล้ว มีเยอะ สันติภาพ1930เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะ ผมต้องจอดรถแล้วก็เดินเข้าไป โอเค มีห้องน้ำบริการด้วย สะดวกสบายแต่สิ่งที่ไม่มีคือ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี โอเคครับแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่